FA ครับครับ
Martin Tyler here for you, along with Alan Smith, of course,
ก็ เชลซีจะเปิด รังสแตมฟ อร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนของแมนเชส
and our football today
เตอร์ยูไนเต็ดถือว่าเป็นเป็น
is from the Premier League.
FA ครับหรือกันผมพยายามจะทำให้มันเป็นแบบ
Well, Alan, today, Chelsea, representing, if you like, London and the south of England, Manchester United from the
ทีม FA ครับแล้วครับมันทำไม่ได้จริงๆ ครับ มันต้อง วุ่นวายนิดนึง ถ้าจะทำแบบ
uh, football capital, the northwest of England.
FA ครับใช้ เวลาครับ
It's a wonderful prospect.
แต่ ว่า
It is. We've seen some classic encounters between these two, and
เอาเป็น เขาเรียกว่า สกอร์เป็นของพรีเมียร์ลีกด้วยกันนะฮะถือว่าเป็น
there's been a bit of needle as well in the past.
FA ครับเนาะคิดว่าเป็น FA ครับนะครับ FA ครับก็คู่ใหญ่ที่สุดในรอบ แปด ทีม หรือ สิบหก ทีมนี่แหละ จะจำไม่ผิดนะฮะ ก็จะเป็นเชล ซีเจอกับแมนเชส
They're at
เตอร์ยูไนเต็ด
their best at the bridge, Chelsea, as the facts and figures show.
เช ลซีก็ชนะ มา
Marvellous stuff. eleven wins in twelve games, really.
แมนยูก็ชนะมาเหมือนกันครับ
The manager
ถ้าแพ้ก็คงไม่ได้เข้า
could not have asked for any more.
รอบครับผม แล้วมาคอนเต้เจอมูรินโญ่อีกแล้วครับ ในบอลถ้วยแพ้ตก รอบนะ
Here's the Chelsea lineup. Thibaut Courtois starts in goal.
ก็ต้องมาดูกันว่า
David Luiz plays with Gary Cahill in central defence.
แมนยูจะรับมือ
Nemanja Matic starts looking to recover his form.
เชลซี ได้หรือเปล่า มูรินโญ่ จะปรับแผน
Diego Costa is the lone striker today.
เพื่อที่จะมาถล่มเชลซีหรือเปล่า เพราะว่าเจอกันต้นฤดู คือคือเจอกันแล้วฮะ แล้วก็แมนยูแพ้เชลซีไปนะครับผมในบอลลีก บอลถ้วยยังไม่เคยเจอกันนะครับ ก็แมนไอ้มูรินโญ่ก็แพ้แบบหมดรูป ใช้คำนี้ได้เลยว่าหมดรูปจริงๆนะ
This is then the Manchester United lineup.
ครับ
David De Gea starts in goal. Chris Smalling starts with Eric Bailly at the back.
FA ครับนี่จะเป็นยังไงนะ
Paul Pogba plays with Ander Herrera in midfield.
FA ครับนี่ ของ Channel เราจะเป็นแบบ
Zlatan Ibrahimovic is the lone striker today.
ว่าถ้าคู่นี้เสมอครับ ยิงจุดโทษเลยครับ เออ แต่ ถ้าของ
It's a point we often make, Alan, about Stamford Bridge.
ยิง เสมอต้องกลับ
And of course, as the years go by, not so many people remember how it used to be with the Greyhound track around the outside.
ไปเล่น ที่ โอลด์แทรฟฟอร์ด สนามของแมนยู นั่นเอง ซึ่งเชลซีมี นัด ต้องไปเยือนแมนยูที่โอลด์แท
Had Speedway here as well.
รฟฟอร์ดเหมือนกันนะครับ แต่เป็นอยู่ใน
But when they squared it off, they really made it a very atmospheric stadium.
บอลลีกนะครับผม ทั้งสองทีมครับ ฟอร์มกำลังดีครับ
That's right, Martin. I remember playing here, and you had to run half a mile to get to the fans behind the goal.
มิกกี้จอนส์ หรือเปล่าวะ
<laughs> It was,
ฟอร์มกำลังดีทั้งคู่
it was quite spaced out, but much different now, and uh, a very fine ground.
ครับ ก็ต้องมาจับตา ดูกันว่าในเกมนี้จะถล่ม ทลาย ระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันหรือเปล่านะครับผม กองเต้ให้กับเอเดนอาซา อาซาเจอปล็อกบา
Strong challenge.
แย่งไป พอปล็อกบาให้กับสลาตัน สลาตันนี่ล่าสุดนี่
Attacking now.
กดแฮตทริกกับแมนยูได้แล้วนะครับ ในสีเสื้อแมนยูนะครับแฮตทริกเอาบอลกลับบ้านไป
Valencia.
อยากจะรู้จริงๆพวกที่ได้แฮตท
Well, he's got support here.
ริกนี่จะได้ลูกบอลกลับบ้านนี่เอาไปแล้วทำไมก็ต้องมัน
In goes the cross.
หืมโขกมาลูกนี้ก็ไม่ถึงครับ
Excellent work from the keeper.
แต่จังหวะนี้บอลอยู่ที่เปโด เปโดโรดิเกส เอาเอาเปโดเลี้ยงแต่ เจอ
Quick into the tackle, and the result is going to be a throw.
เดลิบินชวนไปล้มไปเลยรองเท้าเปโดสวยอ่ะ ขอสักครู่สิเธอ เปโดทุ่มให้กับโมเสส
Victor Moses. There was a Manchester United-Chelsea game at Stamford Bridge towards the end of uh, the fourteen fifteen season.
เปโดข้ามมาที่เอเดนอา ซา อาซา ม้วนให้กับกองเต้
Chelsea did win the game, and Manchester United had all the ball.
เอ็นโก โลกองเต้ให้กับอาซา เอเดนอา ซา
It was uh, a most unusual smash and grab from Jose Mourinho's men.
อา ซายังอาอยู่ครับ เอเดน อาซา ต้องคืน
Yes, he parked the bus at home almost there, didn't he,
ที่กวนต้า กวนต้ายกยาว
to get the job done as they edge towards the title.
มาทั้งเปโด แต่เจอ มงเคียวไปก่อน
Here's Martial.
มาเซียวให้มาที่คาริก ไมเคิลคาริกสลาตัน
Zlatan Ibrahimovic.
สลาตันให้กับเฮเดล่ามาที่
A lot of defenders between them and the goal, but they've still got the ball.
มาคิทเลียน มาคิทเลียน เจอมาคอ สอลองโซ
And he's gone and won the ball with a very good tackle.
แทงไปนิดนึง บอลเป็นของเชลซีครับเนมยามาติดให้กับเอ็นโกรกองเตะ
Conte.
มาติด
Nemanja Matic.
คอต้าอาซา อาซาให้กับมาติด โดนแซะไปครับผู้
Great work from the referee in terms of playing the advantage law there for Chelsea.
ตัดสินให้เล่นต่อ มาติด ให้มาที่เกนเต้ เกนเต้มาที่โมเสส
Peter Moses.
โมเสสแถลงยาวมาให้ เปโดครับเปโดเปโดยังคลึงเปโดคลึงคลึง
Chelsea attacking here.
คลึงคลึงล็อกคลึงอีกคลึง คลึงมันไม่ใช่คลึง
Good challenge. Now Anthony Martial.
เฮเดล่า เฮเดล่าให้มาที่ดาลิบิน
It's Daley Blind.
จาลิบินให้กับเฮเดล่า
And uh, Herrera.
มาที่คาลิก คาลิกมาทางป็อกบา
Pogba.
พอป็อกบาลากไปเองครับป็ อก บา
Attack building for Manchester United.
ป็อกบา ยังไม่เห็นเพื่อนป็อกบาให้กับเฮเด ล่า
Trying to find an opening.
เฮเดล่าแทงมาขี่
And shoots! He's kept it out.
เออจะมาขี่ จักรยานทำไม
Manchester United have won a corner.
เล่าจังหวะนี้ครับ มาเซียว ยิงไปครับติดเซฟทีโบกูตัวครับโอ้โหดีครับ ที่ยังติดเซฟครับดีครับที่เมื่อกี้ล้มแล้วไม่ได้จุดโทษครับแมนยู เอาเลยครับแมนยูนี่บุกใส่เชลซีอย่างหนักครับ ที่หกกับที่หนึ่งของตาราง มูรินโญ่ก็มีการแขวงครับว่าเชลซีได้แชมป์ไปแล้ว ส่วนแมนยูเราต้องลุ้น top four ไหนจะบอลถ้วยอีกอะไร ประมาณนี้ครับแล้วก็
I don't think the corner was...
ยิงจังหวะนี้ไม่มีอะไรครับข้ามคานไป
Shot on!
มูรินโญ่พูดแบบว่าจิตวิทยากับคอนเต้นิดนึงนะฮะตามสไตล์เฮียแก โอ้โหแต่สับขาเตะนี่ ไม่ช่วยอะไรเลยครับเฮเดร่า เปลี่ยนเป็นป๊อกบาร์นี่น่าจะเข้าไปแล้วครับ เอาบอลตั้งเตะจากทีโบกูตัว กูตัวเล่นกันสั้นๆ กวนต้า
Nemanja Matic.
เกนเตะ มาที่เปโด เปโดให้กับ อ้าวเลี้ยง
That's a turnover of possession here.
ยาวไปครับเฮเดล่าโดนแซ่ผู้ตัดสินให้เล่นต่อ
It's an advantage for Manchester United.
คาริก ให้มาที่สลาตัน
Play on, says the ref.
สลาตันโยกมา ที่
Trying to find a way through here, probing away.
มาคิเทเลียน
He's got support here.
โอ้โหโดนแซะไปแต่เป็นบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ครับ
And the assistant signals for the throw. And uh, Herrera.
เฮล่า คาริก
Carrick on the ball. There's good movement.
คาริกโดนเกนเต้แย่งไป
They're getting forward here, Manchester United.
ตอนนี้บอลที่มาติดจะแทงให้อาซาแต่ยังติด
Cut out the pass.
ผู้เล่นของแมนยูไบ
Well, they passed their way up into a good position here
ป็อกบ้า คาริกป็อกบ้า
and then just lost the concentration, lost the ball as well.
ขอ ป็อกบ้า
Well, they've got to work hard to try and get it back.
ให้กับ คาริก
And uh, Herrera
เฮเลล่าให้มา ที่มาคีทัลเลียนจับบอลยาวแล้วก็ออก
attacking well here.
ไป
And that will be a throw. Eden Hazard.
มาสคอตอลองโซ่อีกหนึ่งผู้เล่นนะฮะ
Nemanja Matic.
ที่คุ้มค่าเลยทีเดียวสำหรับยุคกองเต้นะครับไอคอนเต้
Conte.
มาติด ผู้บรรยายภาษาอังกฤษครับบรรยายชื่อเอ็นโกโลกองเต้ นี่เป็นเอ็นโกโล
Marcos Alonso.
ไอเอ็นโกโลเกนเต้
Azpilicueta.
อ่าเขาจะพากว่าเกนเต้ นะฮะไม่ใช่
It's a good way to nick the ball back.
กองนะครับ
Quick thinking.
อ่าครับมาติด โอ้โหจะไหลให้กับ แต่คนละช่องนะครับกับเพื่อนวิ่งไปอ้าวแต่แย่งกันจังหวะนี้แบรี่มาที่สมอลลิงให้เบลเอาวะ
Pogba.
บอกบ้า โอ้ตาย
Zlatan Ibrahimovic.
สตันพิงให้กับเฮเดล่า จังหวะนี้เฮเดล่าเปลี่ยนมาที่มาคิทาเลียน มาคิทาเลียนยัง ไง
Impressive attacking play here from Manchester United.
คิทาเลียน แบตเตอเลียนแล้ว ล็อกไปอีกทีนี้ แบตเตอเลียนแล้วนะ
Oh, this is great teamwork,
เฮเด ล่า
the way they're knocking the ball around.
เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นสเปนนะที่อยู่ในสนามนี้เช่นเดียวกับเปโดครับจังหวะนี้คาลิกพลิกยิงกูตัวออกมาจับบอล easy easy ทีโบกูตัวเล่นกันสั้นๆกับดาวิดลุยส์ เกนเต้
We probably expect, and probably they expect a bit more from themselves, Chelsea.
มา ทางมา สคอตอลองโซ มาติด ให้กับเกนเต้ อาซา เอเดอาซา โอ้โหยาวมาที่ถึงกวนต้าครับ กวนต้าเซนเตอร์ ตัวนี้
Pedro.
ดีจริงๆ คอตตาให้กับเปโด
Well, they're in a good position here.
เปโด เปโด ให้กับเกนเต้จังหวะนี้ส่งให้เพื่อน
This could be it. He wants to play on the shoulder of the last defender.
ล้ำหน้าไปก่อนครับ เอ็นโกโลเก่ง เต้เก่ง
He's just got to get it right.
เต้
It's all about timing.
เอ็นโกโลกองเต้
An easy one for the linesman. He was a good couple of yards.
โอ้ออกสตาร์ทเร็วเกินไปครับบายี่เช็คล้ำหน้าได้ดีมากครับ บอลตั้งเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สมอลลิง เปิดมาจังหวะนี้ บอลอยู่ที่ของบอลอยู่ทางเชลซีครับเป็นฝั่งบุก ดีโก้คอต้ายังไม่ได้ส่องแต่ยกนี้จังหวะให้กับเปโดดี
Now they've got a chance in this part of the pitch.
เปโดคอสมาจังหวะนี้เลยมาถึงเอเดนอาซา อาซาอาซาล็อกอาซายังไงอาซายังล็อกอยู่อาซา
Some options now for the pass.
อาซายิงครับโอ้ติดมา
And here's the shot.
ติดแล้วก็ออกไปครับ
Assistant looking very confident about that one. He flagged, the referee gave the offside.
เซ็งเลยครับสำหรับ เอ่อนักคอนฮะ น้ำหน้าสิครับโอ้โหไปยืนอะไรดังนั้นมาติดลูก มี มีสำนัก กีฬาของอังกฤษหลายหลายหลายฝ่ายฮะ บอกว่าทีโบกูตัวครับเหนือกว่า ดี เค อาร์ ตรงที่ว่า
And he gives it back to it.
กูตัวนี้สามารถสั่งกองหลังได้ดีกว่า ดี เค อาร์ นั่นเองนะครับผม เดวิดเดแฮร์เรา
And uh, Herrera. It's Carrick.
แค่นั้นแหละครับอ่านมา แล้วจังหวะนี้ให้กับมาเซียล มาแล้ว
Manchester United moving into the attack.
ก็สลาตันเสียบอลเกนเต้
Comes in strongly.
ให้มาที่มาติดเกนเต้
These two have got a great understanding with their passing.
ยกมาทางด้านเปโดมงมาแต่ยัง ไง
Chris Smalling.
ยังเป็นของแมนยูครับ กลางสนามมาที่เฮเดล่าให้กับ
We've got two added minutes.
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
อื ม เอาสักผมงงนะเข้าไปเข้ามาเกนเต้โดนรวบ
Pogba. Nemanja Matic.
มาติดแย่งบอลมาได้มาติดก็โดนรวบอีกทีนึงรวบอะไรแล้วมาติดก็ แย่งไปอีกทีนึงอ้าว
And in he goes with the tackle.
อ้าวยังไงครับ แล้วก็หมดเวลาครับครึ่งแรกมี
And there is the half-time whistle.
จังหวะยิงครับแต่เป็นของแมน เชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งนั้นเลยครับ
Nil nil at the break.
แล้วเราไปดูครึ่งหลังกันเลยว่าจะมีอะไรให้น่าสนใจหรือ เปล่า
I have to say,
เอาครับครึ่งหลังเริ่มขึ้นนะสถิติของแมนยูครับยิงไปสาม
everyone focused for the start of the second half here at Stamford Bridge.
ครับ สำหรับเชลซียิงแค่ศูนย์ครับแสดงว่าไม่มีจังหวะยิงเลยของเชลซีแต่การครองบอลอยู่เป็นการครองบอลนี่อยู่กับทางเจ้าบ้านครับห้าสิบเอ็ดต่อสี่สิบเก้าโอ้
Here's Martial.
มันก็ครึ่งต่อครึ่งกันเลย นะครับผมป๊อกบ้า จ่ายผิดติดมาติด
Well, that's not so much an interception as a poor pass.
มาติดให้กับวิเตอร์โมเสส
Victor Moses.
อยู่เชลซีจนได้ดีครับเป็นตัวจริงและยกมาจังหวะนี้ต้องมงออกไป
And the pass not
ก่อนครับ ป๊อกบ้า
completed, really.
ให้กับสลาตันสลาตันมาที่
Now Mkhitaryan.
มาคิเทเลน มาคิเทเลน ป๊อก บ้า
Attack building for Manchester United.
สองผู้เล่นใหม่ของแมนยูในฤดูกาลนี้ ป๊อกบ้า ยังเอาหลังชนมาติดป๊อกบ้าพีคแล้วก็ ให้มาเซียว
Brilliant football from this team.
มาเซียว
And now he's looking for some support.
มาเซียวเจอเกนเต้แต่ยังไงถึงป๊อกบ้า
Zlatan Ibrahimovic.
เอาสลาตันสลาตันพระเจ้า พระเจ้าให้กับ แต่เจอแซะไปครับสำหรับ
Gets his foot in there.
ใครวะเนี่ย อ๋อเปโดครับเปโดแซะได้สวยมากครับจังหวะนี้เกนเต้
Conte.
ให้กับเปโด
Pedro.
เกนเต้
Victor Moses.
เอา ครับเปโด
Into the attacking third.
เปโดยกมา จังหวะนี้ ต้องเคลียร์ออกไปก่อนครับ
They've coped with it well defensively.
ตีลังกาเลยถ้าผิดเหลี่ยมถ้า เข้าในเรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์แน่นอนนะครับ
That's cleared out of play. It'll be a corner.
โอ้เตะมุมครั้งแรกของเชลซีครับผม เป็นทางด้านของเอเดนอาซาเปิดมุมครับ ตั้งบอลกงดาก อาซาบอกเล็งแป๊บหนึ่งเล็งแป๊บหนึ่งยกมือ put your hand put your hand ไม่มีใครยกก็อาซาบอกเปิดมาอย่างจังหวะนี้ สลาตันส่งให้กับป๊อกป่ะ
Pogba.
counter attack เจอเอ็นโกโลกล่อง
That'll be a free kick against Chelsea.
เต้ครับ เสียบไปผู้ตัดสินให้ใบเหลืองแรกของเกม นี้
Chelsea have to deal with the yellow for their player here.
เป็น ทางด้านของเชลซี โหตัวมอมแมมครับ
Yeah, I don't think there's any arguments there.
ฝรั่งเศสด้วยกันนะเนี่ยสำหรับป๊อกบา กับกังเตะ
Sliding in and uh, taking his part in the game into uh, a dangerous territory, really.
Well, he's gone to ground, and whenever that happens, you're gonna get penalised. Poor challenge.
เอาครับเล่นกันสั้นๆครับแมนยู
Pogba.
<coughs> บอกว่า เจอคอ ต้าแซะล้ม
Came in with a challenge and the ball broke free.
ไป แต่ยังเป็นบอลของแมนยูอยู่ครับ
Manchester United's change about to take place.
เชลซีนี่ไม่ค่อยดันนะเหมือนจะเดฟเลย
Good forward play from them.
เรา ไม่มีการต่อเวลาครับจุดโทษแม่งเลยครับ เพื่อทำคลิปให้สั้นที่สุด
It's an exhibition here with such great passing.
มาคิดเทเลียน
Looking for an opening with some good Controlled build-up.
โอ้โหกองเต้แย่งไปจังหวะนี้เค
Carrick.
ฮิล
His pass is cut out.
ให้กับมาติดมาติดให้กับอลองโซคืนมาที่มาติดเนมาย่ามาติด
Nemanja Matic.
ให้กับเอ็นโกโล
We've reached the hour mark.
เกงเต้
Half an hour to go.
กองเต้ ถ้าพูดชื่อเต็มเอ็นโกโลกองเต้มันก็ต้องกองครับ ถ้าตามเกนเต้มันสำหรับคนอังกฤษเขาเรียก
It goes out wide again.
กันว่าเกนเต้เกนเต้
Cut out the pass.
นะเราก็ต้องกองตาม เขา เรียกว่า
Good play, but they've lost the ball now.
ตาม ตามตามตลาดไป
The opposition can get at them.
มันมีคำไม่ใช่ตลาดอ่ะมันมีคำแต่ผมนึกไม่ออก
Short passes, they're keeping the ball.
จังหวะนี้เฮเด ล่า โดนดาวิดลุยแซ่ ไปครับ
David Luiz with the foul.
ล้มง่ายครับแล้วก็ใบเหลืองที่สองก็ตกเป็นของเชลซีครับ
The Chelsea player going to be booked. It's yellow.
Well, the ref was right on top of it, had a great view.
กรรมการ แจกให้ดาวิดลุย
Trying to get close, but not like that, eh?
ดูว่าไปทำ
Well, the ref's right on top of it.
อะไรครับเฮเดล่า
He can see the little nudge, the little push,
โอ้ ยมีศอกมี ศอกนิดนึงนิดนึง
knocking his opponent off balance.
โวยครับผมแค่ครั้งแรกครับ
Chelsea ready to bring on a substitute.
แล้วก็ส่งทีเด็ดมาทั้งสองทีมครับสำหรับเชฟฟาเบกัส
United.
เปลี่ยนแทนเนมิอาติดแล้วก็เอาพี่ฟูแทนคาลิกนั่นก็คือเฟลานี่นั่นเองฮะจอมโขกครับน่าจะเป็นหน้าเป้าครับส่วนสลาตันจะเป็นกองหลังครับ หนักหน่วงพอสมควรครับสำหรับเชลซี ที่ต้องเจอกับแมนยูใน FA ครับครับแพ้ตกรอบครับเสมอไปเล่นบ้านเขา สถิติมูรินโญ่เป็นคนที่แก้เกมได้ดีนะครับผม เฟลานี่ถอยมาแล้วก็เปิดมาจังหวะนี้มงก็จะ
Sterling!
ตรงตัวทีโบกุตัว
Great header, great save!
Oh, nothing wrong with that, was there? I thought he was gonna score with a header, but top keeping.
ปฏิกิริยาว่องไวครับ กูตัวเปิดย้อยๆมาคอสต้ามงฟาเบกัสยังไงเชสฟาเบกัส ฟาเบกัสคอสมาโอ้โห สวยมากครับ
Really trying to use the full width of the pitch here
แล้วก็ดีต่อให้กับ เปโดสำหรับ โมเสส
to make some progress.
เปโด เปโด พิง
Substitute coming on for Manchester United.
ตัวอย่างคนละไซส์แต่ใช้ความเล็กครับใช้ความ เล็กแต่ที่เหลือผมไม่เล็กนะ
And the cross coming in.
ครับ
Defender blocks the cross.
Substitution for Manchester United coming off the pitch.
And it is a substitute coming on
เอ็นโกโรกองเต
for an already booked player.
เปลี่ยนกับชาลบาครับโอ้โหไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเกมจะเปลี่ยนชาลบาลงมาแทนกองเต้ครับ ส่วนมาต้าครับผู้เล่นอดีตผู้เล่นของเชลซีครับลงสู่สนามแทนอันเดเฮเดล่านั่นเองนะครับผม แท็กมือกันหน่อยแท็กมือกันหน่อยมาต้ามาต้า มาต้าครับผู้เล่นยอดเยี่ยมเชลซีน่าจะสองสมัยซ้อนนะครับ แล้วตอนที่มาต้าไปก็จะเป็นเอเดนอาซาทั้งนั้นเลยครับส่วนฤดูกาลล่าสุดนี้เป็นของวิลเลียม นั่นเองนะครับผม
Moving forward with some danger to the opposition now they're here.
เปโด อันนี้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยม ของสโมสรนะครับส
Here's the cross.
โมเฉพาะ
Done well, the defender, to stop that cross.
สโมสรแต่จังหวะนี้เปิดมาไม่ถึงคอต้าทีหนึ่ง
A disappointing cross this time, I think.
ดาวิดหลุยมงมา ขาชาลาบะชาลาบะ จะเจอจิ้มไปบอลอยู่ที่แมน ยูสลาตัน
Can't keep the ball at the moment.
ให้กับมาเซียลมาเซียลมาเซียลให้กับมาตา
twenty minutes now remaining.
มาตาให้กับเฟลานี่แต่เฟลานี่ไม่เล่นครับปล่อยให้มาเซียล
It's good movement. They're getting forward here, Manchester United.
มาเซียล ให้ไหมจะคืนให้เพื่อนไหมไม่ให้ครับให้มาตาไม่ไม่ให้ครับเลี้ยงไปเองให้กับ ป๊อกบาป๊อกบาทิ้งเองเฟลานี่เฟ
Looking to play his teammate through.
ลานี่ยิงเองกับเบาเกินไป
The shot's on!
สำหรับทีโบคูทัว
That's great work by the goalkeeper.
ตัวปาบอลมาให้กับอลองโซ่ต้องเตะทิ้งออกไปก่อนครับ ทัชบอลหรือเปล่าครับ
And it will be their throw.
ผู้ตัดสินไม่ให้ ทัชบอลครับบอลเหมือนจะเป็นวิถีของทัชบอลแต่ไม่ใช่ครับจังหวะนี้บอลทุ่มของแมนยู ทุ่มมาที่เบยี
Eric Bailly.
บายี่ดิเบอีกแล้วกรู ป็อกบ้า ป็อกบ้าให้กับ
Blind.
เบนเอดาลิบินโดนชอลา
Challenges for the ball.
บาแย่ง
Back on the ball now, Chelsea.
ชอลาบาให้มาฟาเบกาสครอสสวยๆจังหวะนี้เข้าหัวสมอริง ดาลิบินให้เฟรนี่มาเซียล
Fellaini.
มาเซีย ล
Manchester United want to make a change now.
ให้กับเดลิ
A lot of defenders between them and the goal, but they still got the ball.
บิน บิน บินล็อกสวยบินเปิดมาครับ
Played into the middle. Oh, <laughs> well, it wasn't such a good cross after all.
ไม่มีอะไร เราจะได้ดูจุดโทษ Channel ใน Channel นี้หรือเปล่าแล้วก็สลาตันถูกเปลี่ยนออกเอาใครลงมาครับกองหน้าของแมนยูครับคิดไม่ออกจริงๆอ๋อเป็นมาสคอตลอตฟอร์ดนั่นเอง
And the player coming off is Zlatan Ibrahimovic.
เชลซีไม่มีไม้เด็ดมิเชลบัตโชยี่หรือยังไงครับ โอ้โหเอากองหน้าตัวปลีดมาแล้วครับสำหรับเจ้าหนุ่มมาสคอตลอตฟอร์ด FA ครับก็เพิ่งยิงไปนั่นเองนะครับผม สำหรับเชลซี FA ครับก็มีดีโก้คอตต้าครับแล้วก็ใครคนวะ จำไม่ได้วะ นัดมันนัดนั้นมันผมว่าผมน่าเบื่อเลยไม่ดูครับไปดูไฮไลท์จำได้แค่ คอตต้ายิง เอาลองโซ่ให้กับดีโก้คอตต้าแต่สั้นเกินไป แล้วก็
Any danger to the goal is gone with that clearance.
จะ สไลด์ดักแต่ ก็ไม่ถึงครับ บอลที่มาเซียลให้กับป็อกบา พอป็อกบา ยังม้วนอยู่
Now Anthony Martial.
มาเซียล เคย เล่นกองหน้าให้กับ
Well, they're building steadily here, working away.
แมนยูในช่วง หนึ่งครับแล้วก็มาหันมาเป็นปีกแล้วก็ประสบความ สำเร็จนะฮะ
Very good passing from this team.
ยึดตัวจริงได้หลายเกมเลยทีเดียว
Supporting player alongside.
แต่จดจำนี้เขายิงแมนยูแต่ชิงกันจังหวะนี้แต่ชอลาบ้ามาแซะออกไปก่อน ชอลาบ้ายกสวยครับจังหวะนี้ ถึง
Chelsea on the attack.
ไอเดนอาซาอาซาไม่มีเพื่อนเติมครับแต่ต้อง วิ่งเลาะวิ่งแซะแล้วก็ให้กับเปโด เปโดเปโด มีวิเตอร์โมเสสโมเสสมาทางโมเสสโดนบินและแย่ง
Victor Moses.
จากบินมา
And he's got the ball away from him with the tackle.
ที่อีกโมเสส โมเสสให้กับ ชาลาบา
Oh, this is great teamwork,
ชาลา บาให้กับคอ
the way they're knocking the ball around.
ต้าคอต้าพิงพิงตามสไตล์พิงพี่เบายิงกันติดเซฟครับโอ้
Diego Costa!
โห
What a fine save. So it's a corner.
จังหวะนี้ครับ ตามสไตล์พี่บ่าวก็พิงจนได้ช่องก็พลิกแล้วก็ยิงครับจะเตะติดเซฟของเดวิดเดฮา
And one more chance, maybe.
ต้องกระตุ้นเพื่อนสักหน่อยครับรู้สึกเวอร์เวอร์กันอยู่ในช่วงเครื่องครึ่งครึ่งหลังครึ่งท้ายเกมนาทีที่แปดสิบแปดแล้วใกล้ดวลจุดโทษเข้าไปแล้วยกมาจังหวะนี้ครับ
And the corner has been
แต่ easy สำหรับ
kept out here by the goalkeeper.
ดาวิดเดฮาฮะส่งมา ฮะปาบอลมา บอกแล้วครับจุดโทษเลยครับ FA ครับของ Channel นี้
Fourth official has indicated three more minutes.
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes
Pogba.
added time.
แล้วมาที่แล้วก็จะเป็น action สุดท้ายครับสองกับสองทีมนี้ครับถ้าบอลขึ้นหน้า
Now Fabregas.
นี่ครับเป็น action ของกวนต้าครั้งสุดท้ายครับชอโลบา มาที่
And it's going to be an attacking move, this from Chelsea.
โมเสส วีเตอร์โมเสส โมเสสล็อกแล้วก็ให้กับเปโด เปโดเปโดให้กับชาโลบาชาโลบา action สุดท้ายครับผู้ตัดสินยังไม่เป่าครับนึกจะเป็น
In quickly.
action สุดท้ายแล้วครับเอาเลยครับยังบุกต่อชาโลบาพิงชาโลบายังพิง ไปแล้วครับชาลาบ้ายกมาติดมาต้า มาต้า
He's got out there quickly and stopped the ball coming in.
นั่น action สุดท้ายครับนั่นก็ คือ
Well, that's it. It's level at the end of ninety minutes.
ชาลาบ้าเตะ ติดมาต้ามาต้า แย่งแล้วก็เป่าครับจุดโทษครับโดนจุดโทษโดนจุดโทษเว้ย เอาครับคนแรกของเชลซีนั่นคือเป็นเอเดนอาซาครับ เจอกับ ดาวิดแฮ
So here he comes.
อาซาถอยมาเล็ก
Sometimes the players volunteer for the first penalty because if they do fail, there's a bit of room for manoeuvre.
น้อยฮะ แล้ว ก็ซอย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 แล้วก็ยึกหนึ่งที่ยิงกัน ติดเซฟ
He tried to fool him.
ดีค่ะโอ้โหคนที่สองของแมนยู
Well, that's change of pace in the run-up. The goalkeeper makes the save, though.
ครับ ไอ้คนคน แรกของแมนยูครับ
Well, up he steps. There's no hiding place.
นั่นคือมาต้ามาต้าจะยิงทีมตัวเองในจุดโทษหรือเปล่าคนละทางนะ
And he looks apprehensive. Let him get away with that little stuttering run-up.
ครับคูทัวเรียบร้อยแล้ว หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
Goal stands.
เชสฟาเบกัส ถอยมายาวพอสมควรฟาเบกัสซอยยึกหนึ่งจังหวะยิงไปเรียบร้อยครับ
Well, the stutter was okay.
หนึ่งหนึ่ง ครับ
Goal given. Doesn't look quite right as he steps up to take the penalty.
ป็อก บายิงลูกนี้ เพื่อ ที่ขึ้นนำ เชลซีป็อกบายึกชิปโอ้โหร้อยล้าน
You try that and it doesn't work.
แล้วก็มาดูพี่บ่าว
You do look as though egg is all over your face.
ครับ พี่บ่าวดีโก้คอตา
Well, if they lose this,
ดีเอโก้คอ
not going to be popular in that.
ตา เรียบร้อยครับ
Put the penalty away, and very confident he was.
สองหนึ่งครับเชลซีขึ้นนำ มาซีโยติดเซฟที่โบกุตัวแล้วบอลไหล แบบ
Keeper's done very well here.
เอาครับเชลซียิงเพื่อเป็นสามประตูต่อหนึ่งดาวิดลุย มูติด
Well, he did that little stutter in the run-up, but the goalkeeper still makes the save.
เซฟ เซฟกันละมุนละมันเลยครับ
I must say,
จังหวะนี้มา
he's got worry lines all over his face.
คอร์ลอสฟอร์ดยิง โอจนเสาเองครับ
He's missed it!
Oh, you take your chances with that method, and it's not paid off.
โอ้โห ลูกสุดท้ายเป็นใคร
It's down to him now just to make it absolutely clear.
ยิงเพื่อ ชนะครับเซฟเพื่อ อยู่ต่อครับ เป็นวิเตอร์โมเสส
If he scores, his team have won the shootout.
ดวลกับดา วิดเดฮะ วิเตอร์วิเตอร์โมเสสซอยวิ่งไปใส่เต็มข้อชิปโอ้โห ออกครับโอ้โห
If it works, it's wonderful, but this didn't work.
Well, to try that under these circumstances,
จังหวะนี้ครับยิงเพื่ออยู่ต่อไม่เข้าแพ้ครับซัม มาคิทาเลียน import มาจากโปเซดอกบุนมาคีทาเลียนวิ่งไปใส่เต็มข้อติด เซฟโอ้โหเซฟไม่อยู่จริงๆครับทีโมกุตัว
Super goal! And with the penalty, Pedro.
สองสองครับเปโดยิงเพื่อขึ้นนำ เปโดโรดิเกตมาชิวๆใส่เต็มข้อออกครับโอ้โหชน
He's hit the post.
เสาชนเสา
He has to score.
โอ้
Doesn't he just? Just about keeping his nerve.
ยแมนยูพลิกสถานการณ์ครับถ้าลูกนี้ยิงเข้าแมนยูชนะเลยครับ จังหวะนี้เฟลานี่ เฟลานี่จังหวะนี้ยิงไปติดเซฟที่ โบคูตัวครับ
Check in the run-up. Keeper makes the save. Well, here he is, rather nervously, I must say.
แอสปลิกัวเอ็นตาเรียบร้อยครับ
And it is
โอ้โห
goal in the shootout from the spot. They haven't questioned that run-up. The match on the line.
มาดู ทางด้าน
If he fails to score, They'll lose it.
เดลิบิน บินยิงลูกนี้ไม่เข้า เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห
Slightly
อยู่ต่อครับแมนยู
risky approach there with the stutter, but the goal stands.
มาสคอตอ ลองโซครับผู้
Body language isn't very good at the moment.
เล่นใหม่ ของเชลซีแกะกล่องมาจังหวะนี้ แปรเรียบร้อยครับ
It is a goal despite that run-up, which looked a bit iffy.
โอ้โห หมด สิทธิ์เซฟจริงๆ ไม่เข้าแพ้ยิงเข้าอยู่ต่อครับ ว่าเล่นเสียยิงติดเซฟโอ้โหทีโบกูตัวครับ Man of the Match ครับ
Brilliant goalkeeping.
เซฟจุดโทษครับ
Certainly guessing game. He's the man that came out on top.
ละมุนละมันเลยจริงๆครับโอ้โหไปดู action ครับผู้เล่นของเชลซีดีใจกันเรียบร้อยครับเป็น action เป็นการโดนจุดโทษมันกว่าในเกมครับโอ้โห ก็ดูจุดโทษเลยก็ได้ผมไม่ว่านะครับเชลซีเชลซีเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสี่ประตูต่อสามครับการโดนจุดโทษครั้งนี้ครับ อยู่ใน channel เราขึ้นแล้วครับแต่ของจริงถ้าเสมอนี่ไปเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับอันนี้คือการดุลพินิจมโนธรรมของผมเองครับคือการโดนจุดโทษครับเพราะว่าในเกมมันไม่ยิงกันครับ ก็เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าวันนี้
Trying to find an opening. And shoots!
bye bye
He's kept it out.